โยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft ครับผมกับเซิร์ฟเวอร์ของ <gasps> อะไรวะ Hypixel นะครับผมวันนี้เรามาเล่นแวมไพร์กันเลยดีกว่านะผมเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกมากเลยทีเดียวแป๊บหนึ่งกูขอปรับเมาส์ก่อนเมาส์กูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวโอเคประมาณ 30ครับผม โอเค32กำลังดี อ่ะเกมสตาร์ทแล้วนะฮะ แม่ครับผมโอ้โหนี่กูเกิดมาในไหนวะเนี่ย เอ้า Holy shit ครับผมเราต้องเดินไปตามเพื่อนเนี่ย เพื่อที่จะได้หา ทาง หากิน <laughs> ไม่ใช่นะโอเคตรงไหนมีบ้านกูซุกแล้วฮะ ตรงไหนมีบ้านกูซุกไว้ก่อนฮะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรอกันก่อนหนูยังไม่อยากตาย นะโอ้โหไปไกลแล้วไปไกลแล้วจังหวะนี้ โอ้โห เว็บ2 spawn แล้วนะฮะ ไม่เอานะ อุ้ยอุ้ยเริ่มมึนหัวแล้วเริ่มมึนหัวแล้ว นี่ผมเดินมาตรงไหนวะเนี่ยอุ้ยมีเสียงอะไรเก็บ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  เฮ้ยกูไม่มีหูฟังไอ้สอง นะไม่รู้ว่าทางไหนไปทางไหนนะฮะ จังหวะนี้โอเคเดินเข้ามาในซอกฮะ มาส่งมาซอกเลยครับ แป๊บนึง ปรับแสงก่อนได้ไหม โอเคปรับไบรท์แล้วนี่ว่า เนี่ยโอเคเฮ้ยแม่งโดนฆ่าเหรอวะ ไม่เอานะฮะ โอเค ด่านนี้ ยังไม่เคยเล่นด้วยว่ะนะฮะ มาตรงนี้ ชิบหายแล้วมีกระบองเพชร ข้างล่างนี่โอ้โอ้ my gosh โอ้ my gosh อุ้ยใจเย็นใจเย็นความแหลกอู้อู้อย่าพึ่งอย่าพึ่งกูยังไม่อยากเป็นไปแล้วจังหวะนี้กูไปแล้วนะ ไปแล้วผมไปแล้วนะโอ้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 แวมไพร์เหรอแวมไพร์แวมไพร์เหรอไหนมีเขี้ยวจะกัดผมจะกัดผมจะเอาใช่ปะอ๋อเอาใช่ปะเอ้า กูโดนซอมบี้กิน โอเค นะด่านนี้มันด่านอะไรครับผม โอ้โห มึงคิดว่ากูจะหาบ้านเจอไหมครับเนี่ย นะกูเดินวนเวียนอยู่ตรงไหนบ้างครับเนี่ย แม่นะ ไม่ใจเลย โอ้ นี่กูมีเขี้ยวนะเว้ยโอ้โหเยี่ยม เราไปสับ อย่างงี้ครับผม เราไปลุมสับกันดีวะ <laughs> ไปลุมสับเนี่ยโอเค เฮ้ย นั่นแหละกัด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 ยำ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 โดนผีกัดนี่หนูยำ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 เยี่ยมเอา ผีกัดดิกัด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 ยำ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 เยี่ยม ไอ้เหี้ยโดนกัดจนตาย ร้ายกาจเนี่ยโอเคเดี๋ยวขอหาอะไรเจ๋งๆครับผมกูมีตังค์เท่าไหร่มีตังค์15 บาทเนี่ย เดี๋ยวค่อยซื้อดีกว่า ถ้าแถวนี้ไม่มีใครเลยครับ อ๋อคนเขาจะมักจะไปอยู่ตรงนู้นกันหมดนะฮะ โอเค แมนเนี่ย โอเคเอ้าเป็นผีกันหมดแล้วฮะ โหรอบนี้จบเร็วครับ เป็นแวมไพร์ครับผมเป็นผีดูได้ยำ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 อยู่ไหนวะ โอ้โอ อยู่ไหนกันครัช คนที่เดินมาทางดีๆก็เจอที่ดีๆเลยเนี่ย อ่ะ เยี่ยม ตายห่าหมดครับผม นะสุดยอดไปเลยโลกเพี้ยนะ GG แดม GG ครับผม GG แล้วกันนะ GG GG ครับผม บวก5คาม่าให้ผมเนี่ยโอเค เนี่ยเรามาเล่นกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยผม หน้าตาดีหน้าตาดีเนี่ยแต่ว่าเอาด่านที่เราแบบคุ้นเคยและถนัดกันหน่อยเนี่ย ซึ่งเป็นด่านที่เอาแบบว่า ด่านอะไรวะไม่รู้ไปก่อน ด่าน church เหรอ church ที่แปลว่าโบสถ์เหรอใช่ป่าวะ ใช่ป่ะ มันด่านอะไรเว้ด่านอะไรเว้ ด่านอะไรเว้เดี๋ยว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 กูจะพูดทำเหี้ยอะไรเว้โอเคครับผมรอกันทุกคนเนี่ย10 9 8 7 7โอเค6 5เนี่ย เรามานับถอยหลังพร้อมกันนะผมกับคนทำไมเขาไม่ค่อยมี skin ครับผมอ๋อเขาใช้ 1.7.9 เล่นหรือเปล่าโอเค ไปไหนเพื่อนรอกันหน่อยโอ้โหด่านนี้กูต้องกลายไปโอ้เยี่ยม แหลมไปเลยเจอบ้านก็เข้าบ้านนะผมแหมสุดยอดไปเลยโลกพี่อะ โอเค เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านดิเว้ยบ้านอยู่ทางนี้ กำลังหาพักพวกอยู่นะผมเดี๋ยวเข้าบ้านหลังนี้เหรอบ้านหลังนี้ก็น่าสนใจนะแต่ไม่มีคนเนี่ย โอเค เข้าบ้านหลังนี้ผมเข้าบ้าน โอ้โหเริ่มเว็บแรกแล้ว โอ้สะดุ้งตามึงเป็น Herobrine กูว่าทำไมมึงไม่มี skin ไอ้ชิบหายเป็น Herobrine นะ เข้ามาเลยครับ อุ้ยเธอน่ารักขอเบอร์หน่อย1900 1900นะช่วย โอเคเข้ามาลูกเข้ามาปิดเลย นะตอนนี้ขอดูก่อนนะผมว่าเรามีตังพอซื้ออะไรบ้างอะ ตังเหรอ ถ้าพูดถึงตังแล้วเนี่ยกูมีอยู่35โกอะ แล้วเนี่ย ผมต้องรอให้มันซื้อสัก100โกแล้วค่อยโอเคครับผมเราต้องไปฟาร์ม ของก่อนนะอุ้ยมันจะบึ้ง นั่นแหละเดี๋ยวแม่งมันโดนกัดแล้วโดนกัดโอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยผีแม่งกัดนะฮะ ชิบหายแล้วผีแม่งกัดโหดนะผม โหลดโหดกับกัดโหดต่างกันยังไง ฮะมีใครโดนกัดอีกครับ ยำยำยำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาลูกเข้ามาเข้าไปเลยลูก นะพวกมึงกัดกันเอง <laughs> ไม่ใช่ นะ ใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งปิด เรามาฟาร์มผีกันก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมแวมไพร์แวมไพร์ลูกแวมไพร์ระวังหลังเอาหาย เวท นะระวังแวมไพร์ลูกเดี๋ยวโอเคคุณนึกว่าผีผีนั่นไงมันเจอขัดกันไป <laughs> โอเคโอเคโอเคลูกเยี่ยมโอ้กูไปแล้วเฮ้ยกูจะเข้าไปมึงนี่ ช่วยเพื่อนได้ดีมากเลย จริงๆนะ โอ้รักเพื่อนมากครับผมไอชิบหายนะ เพื่อนอยู่ข้างนอกนี่ปิดประตูใส่หน้าเลยนะ รู้ว่าต้องการความช่วยเหลือโอเคนะ ฟาร์มก่อนนะฟาร์มก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม อุ้ยไม่กูไม่ฟาร์มแล้วไม่ฟาร์มแล้วฮะไม่ฟาร์มแล้ว โอเค ไม่ฟาร์มแล้วเอ้ยเรายังจำเป็นต้องฟาร์มนะเพราะว่าเพื่อตังค์และอนาคตที่สดใสของพวกเราครับผม โอ้โอ้โหต่อยหน้ากูแล้ว โอเคกูไม่รู้ว่ากูต่อยไปก่อนละ โอเคเฮ้ยกูเห็นภาพซ้อนหรือไงเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ซ้อมแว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 มตบแวมเยี่ยม อ่ะฮะมีแวมมีแวม ร้ายกาจอะแวมไพร์ไม่ได้ What the f เนี่ย โอเคเนี่ยชุดเกราะนี่เท่าไหร่101กูมีอยู่50เฮ้ยมึงจะกรีดทำโอ้ กูกรีดเลยกรีดเลยจังหวะนี้กรีดเลยนะ ฮะว่าแต่มีตัวอะไรมาตบกูวะเออ นะฮะ อุ้ยแป๊บนึงแป๊บ โอ้ กำลังจะซื้อดาบ วู้ กลายเป็นผีจนได้ฮะแม่ไม่ได้เลยคราวนี้ต้องล่องเราลอย <laughs> บินไปดูดเลือดคนอีกแล้วเนี่ย โอ้ยด่านนี้ผมสุดยอดไปเลยครับ แม่เนี่ย เราไม่รู้ว่าเราหลบอยู่ตรงไหนเนี่ยผมแต่ว่าด่านเราสร้างมาดีเนี่ย หน้าตาดีหน้าตาดีครับผม สุดยอดสุดยอดเนี่ยแล้วแมปแม่งใหญ่ด้วยฮะ โอเคเนี่ยอยู่ไหนกันเอ่ย นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บจุงเบยโอเคอยู่ในบ้านนี้ใช่ไหม ยำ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 ตบตบ โอ้ my god นี่ผมฆ่าคนเหรอเนี่ยโอ้ยขอโทษโอ้ยโอ้ยร้อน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 ชิบหายละ โอ้ไม่ได้ครับผมต้องปลด berserk เพื่อไปฆ่าเขาโดยเฉพาะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อว่าบ้านหลังสุดท้ายที่ผมอยู่นั้น คือเพื่อนกูเองเนี่ยต้องไปฆ่าเขาจริงๆเหรอครับเนี่ย ไม่จริงเอ้ยไม่ใช่จริงเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องไปฆ่าเขาเนี่ยผม หน้าตาดีหน้าตาดีเนี่ย ก็ขอไปดู หน่อยเถอะ ตอนนี้พวกมึงยังครบ32กันอยู่หรือเปล่าครับ นะเดี๋ยวผมจะปลดสเต็งแล้วก็บีบบังคับเข้าไปโอ้โห อะไรครับเกิดอะไรขึ้น ตรงไหนโอ้โห แป๊บนึงครับ กดซื้อของของผมแล้วกดปลดสเต็งเนี่ยอันไหนครับ อันนี้จะเป็น บวกเลือด หลังตาย อ่ะเฮ้ย ตายห่านหมดแล้วเหรอ กำลังจะปลดเลยอะ นะฮะ นี่ไงมันต้องเป็น iron body ฮะซึ่ง45 บาทแล้วตอนนี้กูมีเท่าไหร่วะ กูมีเลือดอยู่ 83โอ้โหคุ้มเลยฮะ ผมก็เปิด iron body แล้วเข้าไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นเอ้า จบรอบกันแล้วเหรอ GG GG ครับ GG นะฮะ ยอดยอดแป๊บนึงแป๊บนึงกูเสียดายของไอ้เหี้ยหายไปละ <laughs> ยังไม่ทันได้กดใช้เลยเนี่ยโอเคเพิ่งอ่านมาได้แค่9 นาทีเอาอีกรอบแล้วแค่นะฮะ เผื่อจะได้แบบพบกับความหายนะเอ้ยไม่ใช่พบกับความสนุกสุดมันนะครับผม โอเค ด่านไหนใกล้เต็มกูเข้าแทรกครับผมนี่ชิปหายแล้ว ไม่อยากจะกด spawn ออกไปใกล้เธอเดี๋ยว อยากจะกด spawn แล้วนะฮะ โอ้โห นะฮะโอเคนะครับผม ดันหาด่านที่มันคนเล่นแม่งโคตรน้อย น้อยจับใจนะฮะ ด่านวิลเลจ กดคลิกขวา แป๊บหนึ่งครับ นี่ก็คนเล่นเยอะสุดแล้วนะฮะก็เข้าไปเลยฮะ โอเคด่านอะไรหนูไม่รู้นะฮะตอนนี้เอาตัวรอดอย่างเดียวเนี่ยผม แหม่สุดยอดไปเลยครับ มีคนหน้าตาพิลึกพิลึกโอ้ย Call of Duty เนี่ย เจอหน่วยสว่านเนี่ย <laughs> สว่านเนี่ย โอเค19 คนแหละให้ครบ26 คนเนี่ยผมแล้วก็นั่งชิวๆนะผมจิบชาก่อนมีชาไหม ผมก็จิบน้ำก่อนแล้วกันนะฮะไม่ไหวละ โอเคครับผมค่อยมีแรงพูดมาอีกหน่อยนะฮะ เจ็บคอนะฮะผม มีสเตปซิลป่ะเนี่ยนะฮะ แบ่งกันคนละเม็ดคนละอมไม่ทุย แบ่งกันคนละเม็ดเนี่ยผม เนี่ย ว่าแต่มารินฮอลลีวูดเหรอ เวท โอเค บุกไปแล้วเพื่อนโอเคออกไปข้างนอกเดี๋ยวอ๋อด่านนี้ด่านที่ผมคุ้นเคย เข้าบ้านแล้วจังหวะนี้ไปแล้ว เข้ามาลูก เวท พวกมึงบินหายไปไหนกันหมด บอกเฮ้ยเข้ามาไงครับ ฮะ ว่าแต่พวกเขาไปไหนกันหมดนะฮะ ไม่เป็นไรครับเราก็ตามเขาไปแล้วกันนะฮะ โอเค What โอ้โหเว็บ2อย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งมึน เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นกันหมดนะครับผมไปตรงนู้นดีกว่าฮะ โอเค นะฮะโอเค เจอคนนะผม โอ้ยเจอผีซอมบี้ผีซอมบี้ไม่ได้ครับผม โอเค เราต้องอยู่เราว่าเราต้องอยู่ในนี้แล้วนะฮะ คือพูดง่ายๆก็คือจำใจอยู่เลยทีเดียวนะฮะ เฮ้ยตรงนี้ก็มีคนเยอะนะ ผมเห็นชื่อคนด้วยฮะ เจอแค่คนเดียวเหรอสอง ว่าแต่ ทางบ้านแกอยู่ไหนฮะ บ้านพวกแกอยู่ตรงนี้ ก็โอเคฮะ โอ้โหเจอซอมบี้ไม่ใช่ซอมบี้อะแวมไพร์เว้ยแวมไพร์ตบแวมไพร์ก่อน แวมไพร์หายไปในความมืดแล้วฮะ โอเคผมว่าผมคงกลับถิ่นฐานเดิมแล้วมั้งอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเข้ามาในนี้ก่อน อู้ โอเคฮะปิดประตูก่อนนะฮะ ขอบใจมากไอ้บ้ากูเกือบตาย นะโอเค ดาบดีๆมีเป็นร้อย แต่มีแต่ดาบอปีโอ้ย โอ้ยยาโอ้โหแม่ง ซื้อกัดแรงมาอมเหรียญเลยนะ ตายโหงตายโหงครับผมโอเคมีคนอยู่ประมาณนี้เนี่ย มีเลือดอยู่25เหมาะที่จะซื้อของจริงเนี่ย แล้วก็ปลดสเต็งนะผมสเต็งนี่อันไหนครับไม่ใช่อันนี้มันเป็นฟัน โอเคมีเลือดจุด33นะฮะ สเต็งเนี่ยไหนครับ จะมีแบบกัดแรงนะฮะแวมไพร์อันนี้กระโดดสูง super strength โอเคครับผมโอล่านะ แล้วว่าแต่พวกคุณอยู่ไหนครับโอเค เอ้าตายห่า ต้องหาชื่อฟ้าเนี่ย พวกคุณอยู่ไหนกันครับผม นี่กูสว่างทั่วจอเลยเนี่ย นะสุดยอดไปเลยครับ คนเหลือ11คนเนี่ยผมเป็นผู้รอดชีวิตเนี่ยเป็น survival ครับผม แถวนี้ไม่มีอ่ะ มีป่ะ ไม่ใช่ แล้วก็อยู่ตรงแถวนี้ครับ ตรงแถวปลายดอยยอดดอยเนี่ย โอเคครับผมเห็น <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนเราเป็นค้างคาวโอเค โหแม่ง มันออกันอยู่ตรงนี้ครับ ซื้อออร่าแล้วก็กดบวกเลยฮะ ซื้อออร่าปุ๊บบวกเลยครับบวกเลยบวกเลยจังหวะนี้บวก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 โอเคเฮียไม่ได้แดกเนี่ย แล้วกูได้แดกอยู่ได้แดกอยู่หรือเปล่าโอเคได้แดกอยู่ฮะ เดี๋ยวซื้อ iron body ครับผมแล้วก็กดซื้อ strength เข้าไปครับผมรับรองมันแน่ แวมไพร์จงเจริญนะผม Iron body เท่าไหร่อ่ะ 45แล้วก็ซื้ออันนี้เข้าไปโอเคเจาะเกาะนะฮะผม เนี่ยไม่เชิงมันไม่เชิงเจาะเกาะนะฮะแต่ว่า จะสามารถเจาะเจ้าพวก survival horror gamer พวกนี้ได้เนี่ย เออ โอ้โหมารวมออกันอยู่ในบ้านทุกคนมี <coughs> ชุดเหล็กกันด้วยครับผม ไม่น่าไหววะครับ ซื้ออันนี้ ซื้ออันนี้โอเค บวกครับผมบวกบวกอย่างเดียวเลยครับบวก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 ผมมี iron body นะเว้ยเอ้ยอะ อมเหรียญเลยครับผม เนี่ย ถึงกับอมเหรียญเลยผมคงได้ค่าอยู่มั้งฮะ ได้ค่าอยู่ครับผม ก็หน้าตาดีนี่ การเล่นเป็นแวมไพร์นี่สุดยอดไปเลยครับ เนี่ยตอนนี้คนเหลืออยู่3คนเนี่ยผมซึ่งพวกนี้ก็คงเป็นพวกหัวกะทิครับผมเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็คงตายโหงกันหมดแล้วเนี่ย โดนมวลมหาประชาชนเนี่ยผมลุมเนี่ย <laughs> โดนลุมปิดล้อมบ้านนะผมเรียบร้อยตายโหงหมดเนี่ยเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมเก็บได้ปะนบเนี่ยเก็บไม่ได้ครับผม ครับผมแดม GG เนี่ยให้ GG เข้าไปครับผมโอเค เนี่ยก็สนุกกันมากเลยทีเดียวนะผมตอนนี้ก็อัดกันไป16นาทีแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ขอเลิกก่อนนะผมคอไม่ไหวแล้วครับผมพากตลอดทางเบื่อ เนี่ยไม่ไหวมันก็ผมคอเริ่มแห้งแล้วเนี่ยผมโอเคนะครับก็ใครที่อยากเล่นผมก็มาเจอกันได้ใน Hypixel เนี่ยก็ใครชอบกดไลค์เนี่ยชอบมากๆกดซับครับผมสำหรับวันนี้ผมแน่นอนเนี่ยขอบคุณมากครับ